ดูความงกของหมา
พูดเร็วพูดเร็ว พูดนี่เร็ว
กัดทุกอย่าง กัดทุกอย่างที่ขวางหน้า
พูดเร็ว หมูก็ไม่ปล่อย หมูก็ไม่ปล่อยเป็ดก็จะเอา พูดเร็ว พูดเร็ว ครับ
เอาทุกอย่างดู
ครับ พูดเร็ว เอาละเหนื่อยละ
เหนื่อยละ
เหนื่อย
วันนี้ไปเดินเล่นมา
เร็วพูดครับ เร็ว
วิ่งขี้จุกตุดกลับบ้าน
พูดครับเร็ว
<laughs> หาอะไรอะดูอะไรอะผู้
อ่ะ
พี่ดาวมันมันต้องรู้แน่เลยอะว่าเราถ่ายวิดีโอ
หมีจะมา โน่ไม่มันรู้เวลาหมีจะกลับบ้าน
เหนื่อยแล้ว ต้องเอาโดนปากมัน
คุณนาย เล่นแล้ว
ไม่กัดแล้วเหนื่อยแล้ว
เล่นแล้วเหนื่อยแล้วหมาขี้เกียจแล้วหมาขี้เกียจคนก็ขี้เกียจ